สวัสดีครับผม ก็มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ ก็ มีเหรียญมา แนะนำครับผมหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ10 สตางค์ครับ เป็นเหรียญ ที่ เพิ่งได้มานะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ มันอาจจะ ไม่แพงแต่มีคุณค่านะครับ สำหรับ เต็งหนึ่งนะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับ มีคุณค่านะครับผม เดี๋ยวก็จะแพ็คใส่ซีลนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็น เหรียญ10 สตางค์นะครับ สยามรัฐนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เป็นเนื้อเงินครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับ เพราะว่าเหรียญเก่าๆนี่จะเป็นเนื้อเงินหมดครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่สวยงามนะ10 สตางค์พ.ศ. 2464นะครับผม เหรียญนี้ครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ 2464นะครับ10 สตางค์นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากนะครับ ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับ ก็สะสมมาเยอะๆครับ มีราคานะครับ เหรียญ10 สตางค์2464นะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับ สะสมมาเยอะๆนะครับ มันก็มีราคาขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วแต่ที่เรานะครับว่าจะสะสมแบบไหนครับ อย่างผมก็เลือกสะสมเหรียญถูกๆครับ ราคาแค่1,000 500อะไรอย่างเงี้ยครับ สะสมไปก่อนครับ ยังไม่ขายครับ ยังไม่ขายครับ รอเปิดกุขายทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหรียญนะครับที่สวยงามนะครับผม อย่างน้อยเหรียญก็แพงกว่าดอกเบี้ยธนาคารนะครับ จำไว้ครับ เหรียญของพ่อหลวงเรานะครับ มีคุณค่าทุกเหรียญครับ ผมเดินข้างทางครับเจอครับ25 สตางค์ครับ ผมก็เก็บครับ เพราะมันไม่มีผลิตออกมาอีกแล้วครับ มันเป็นเหรียญของพ่อหลวงนะครับ ที่ทรงคุณค่านะครับ เห็นเป็น25 สตางค์อาจจะ บางคนอาจจะไม่สนใจนะครับ เดินผ่านไปนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมเก็บนะครับ แล้วก็ เอาใส่กระเป๋าครับ เดินครับ เดินต่อครับ ตัวปิวเลยครับ ขำๆครับ ยังไงก็มีเหรียญ มาแนะนำเพื่อนๆชาวสะสมเหรียญนะครับ เรื่อยๆนะครับผม งั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ งั้นแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ